แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พันเอกจักรพงศ์ จันทน์สุทธิประภา
ธเนศ วงศ์ชอุ่ม
พลโทธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พันเอกจักรพงศ์ จันทน์สุทธิประภา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ณ วัดสุปัตตนารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีข้าราชการทหารเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มญาติมิตร ตลอดจนกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 22 เข้าร่วมพิธีด้วยความอาลัย สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2563 เวลา 16 นาฬิกา ณ เมรุวัดสุปัตตนารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พันเอกจักรพงศ์ จันทน์สุทธิประภา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เสียชีวิตเนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจตาย และหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 เวลา 20:01 น.พันเอกจักรพงศ์ จันทน์สุทธิประภาเกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม
ดุริยางค์ยุคบรรเลงนะครับ
2506 อายุ 57 ปีที่อำเภอเสลภูมิ
ขออนุญาตดุริยางค์
จังหวัดร้อยเอ็ด สมรสกับคุณกนกรัฐธานี จันทน์สุทธิประภา จบการศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี การศึกษา พันเอกจักรพงศ์ จันทน์สุทธิประภา จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบา กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 6 ตำแหน่งล่าสุดดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ในปี 2563
เข้า ลำลานะครับนะ